รีวิวขนม Haab x Bonnana กัน เริ่ม ทุกคนตอนนี้นะคะ หนูจริงก็อยู่กับขนม Haab x Bonnana ปึ้ง
ว้าวน่ากินมากเลย
อยากลองมานานแล้วเห็นไวรัลใน TikTok นะคะ แล้วก็ในโซเชียลมีเดียวันนี้ต้องมาลองกัน และที่สำคัญต้องอะไร
ต้องกินกับช้อนแดงเพราะเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านนี้นะคะ
เรามาดูกันนะคะว่าช้อนแดงจะช่วยให้อร่อยขึ้นจริงไหมไปเริ่ม Haab x Bonnana
จัง
จัน หอม
อืมมันคือขนมกล้วยเหรอ
มันคือขนมกล้วยมาในรูปแบบของขนมไข่แล้วข้างในเป็นไส้
ขนมไข่ อืม
อร่อย
อร่อยมันไม่ได้หวานมาก ทาดา
กล้วยหอมมัทฉะ banana ชีสเรามาชิมกันจะเป็นเหมือนหน้าอัลมอนด์อย่างนี้
อืม
แล้วก็มีเหมือนเป็น something มัทฉะแล้วก็เป็นเค้กกล้วยหอม หุยข้างในเป็น layer แบบจริงจังมาก อืม ข้นๆ
กล้วยหอมแน่นมาก
อืม แล้วก็
มีความกรุบของถั่ว
แล้วก็มีความหวานละมุนของครีมชาเขียวอัลมอนด์หวานมันอร่อย
หวาน
แต่ต้องเป็นคนที่ชอบหวานนะ ถ้ากินกับชาอะไรเงี้ยอร่อย
อืม
ส่วนอื่นก็ให้เพื่อนๆมาลองชิมกันดู แต่ confirm ว่าอร่อยจริงหนูจริงสั่งมาประจำเลยอร่อยค่ะ
อร่อยจริงเหรอ
อืม
อืม